ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือนหน้า การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรนะคะ ช่วงเวลาสับไพ่ถ้าคุณรู้สึกว่านานเกินไป สามารถเลื่อนผ่านเข้าสู่ช่วงทำนายได้เลยนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ได้ไพ่ The Death นะคะ ได้ไพ่ สี่เหรียญ ได้ไพ่ The Empress มหาราชินีนะคะ ชาวราศีกุมภ์ นะคะ ท่านใดที่ผ่าน ปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตมาแล้วมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานธุรกิจการเงินครอบครอบครัวความรัก บางคนความ ครอบครัวแตกแยก ความรักเลิกลาหย่าร้าง บางคนมีปัญหาเรื่องการเงิน บางคนมีปัญหาเรื่องการงาน ธุรกิจล้มละลาย หรืออะไรก็ตาม ที่ชาวราศีกุมภ์ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วนะคะ มันจบสิ้นแล้ว เคราะห์กรรมใหญ่ๆของคุณ มันจบสิ้นแล้ว เหมือนคุณได้เกิดใหม่อีกครั้ง นะคะ ในชีวิตเนี้ยเหมือนชาวราศีกุมภ์ได้เกิดใหม่อีกครั้งแล้ว การเกิดใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้ขอให้ชาวราศีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยต่างๆที่มันรู้สึกมันไม่ดี มันไม่ดี นะคะ คุณควรจะลดและก็ปรับเปลี่ยนบ้าง <laughs> นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างชาวราศีกุม นะคะ ชาวราศีกุมทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาอุปสรรคต่างๆ เกิดขึ้นเพราะตัวคุณเอง การกระทำของคุณเอง จิตใจคุณเอง นิสัยใจคอคุณเอง มันทำให้คนรอบข้าง มีปัญหาอุปสรรคกับคุณ <laughs> นะคะ คุณเป็นต้นเหตุพูดง่ายๆ ชาวราศีกุมหลายๆท่าน ถ้าคุณพิจารณาดีๆแล้ว ต้นเหตุหลักๆมาจากการกระทำพฤติกรรมของคุณ นะคะ มันมาจากพฤติกรรมและการกระทำของคุณ ชาวราศีกุมบางอย่างนิสัยใจคอหลายอย่าง เขา ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน <laughs> ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น อารมณ์เหมือนขึ้นขึ้นลงลง ถ้าคุณเข้า ถูกช่วงที่ราศีกุมเขาอารมณ์ดี คุณจะ ได้แต่สิ่งดีๆ แต่ถ้าคุณเข้าช่วงอารมณ์ที่เขาไม่ดี คุณก็จะได้แต่สิ่งไม่ดีกลับมานะคะ ชาวราศีกุมที่ใส่ใจคอไม่ค่อย เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่นะคะ เหมือนไม่ค่อยเหมือน อันนี้ไม่ จะนิสัยจะแบบ คนอยู่ด้วยจะปรับตามยาก <laughs> คนที่อยู่ด้วยกับคน คนที่อยู่กับชาวราศีกุมอ่ะนะคะ ใครที่มาส่องชาวราศีกุม ถ้าคุณอยู่กับชาวราศีกุม คุณจะรู้สึกว่าชาวราศีกุมเนี่ย นิสัยใจคอไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่ เป็นอะไรที่แปลกๆ แปลกๆ ดี ดี ดีจนน่ากลัว ร้ายก็จน ร้ายสุดๆอ่ะ ดีก็ดีจนน่ากลัวจะพูดยังไงอะคือเขาเขาเวลาเขาดีเขาก็ดีเกินมาก ดีจนตกใจอ่ะ อืม เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีกุม และเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมาก ชาวราศีกุม ดังนั้นถ้าใคร ที่ จบปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตผ่านมาแล้ว เจอมาแล้ว ล้มลุกคลุกคลานมาแล้ว ผ่านมาเรียบร้อย ต่อไปนี้ให้คุณเริ่มต้นใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องเริ่มที่ตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีกุม คุณต้องปรับเปลี่ยนนิสัยใจคอบางอย่างของตัวคุณเอง แก้ไขยากไหมยาก แต่ปรับให้มันลดน้อยลงก็ยังดี <laughs> นะคะ คุณจะปรับเปลี่ยนได้เลย หรือทิ้งนิสัยทิ้งอะไรอะ อะไรที่มันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะ คุณมันยากที่จะทิ้ง แต่ก็ควรจะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นก็ยังดีนะคะ ชาวราศีกุม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณ ชาวราศีกุมจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การเงินเท่าไหร่เขาค่อนข้างชีวิตที่เกิดมาชาวราศีกุมเนี่ย บางคนอาจจะเป็นลักษณะ อยู่แต่กับแม่หรืออยู่แต่กับพ่ออาจจะเกิดปัญหาแบบ พ่อหรือแม่เสียชีวิตนะคะชาวราศีกุม ถึงอยู่กับพ่อหรือกับแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ชีวิตคุณก็ไม่ได้ขาด ชีวิตคุณก็ไม่ได้ขาดโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณมีเข้ามาตลอดคุณไม่ได้ขาด แต่ไม่รู้ว่าอะไรดลจิตดลใจทำให้นิสัยคุณไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา นะคะชาวราศีกุมคนที่สามารถทนอยู่กับชาวราศีกุมได้เนี่ยโอ้ขอนับถือ <laughs> นับถือคืออารมณ์เขาเปลี่ยนแปลงไวอะชาวราศีกุมค่อนข้างจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงไวเปลี่ยนแปลงบ่อย นะคะซอฟลงบ้างเพลาลงบ้างเบาลงบ้างนะคะชาชาวราศีกุมอะไรที่นิสัยที่มันแปลกๆไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา ดีก็ดีจนน่ากลัวร้ายก็ร้ายสุดๆนะคะชาวราศีกุม นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การยึดติดบางสิ่งบางอย่างชาวราศีกุม กุมมีปมมีปมในชีวิตที่ทำให้ต้องยึดติด หรือเปล่าหรืออ่ะอันนิสัยที่เขาไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหรืออาจจะเป็นเพราะเขามีปมอะไรในใจหรือเปล่าตั้งแต่อดีตนะคะอดีตอดีต อดีตตั้งแต่เด็กเยาว์วัยทำงานช่วงไหนก็ตามก็ไม่แน่ใจหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นช่วงที่เขามีปมในใจที่เขาทำให้เขานิสัยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะชาวราศีกุม จริงๆแล้วชาวราศีกุมเขายึดติดแล้วก็หวงแหน หวงแหนนะคะหวงแหนยึดติดหวงแหน กับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะการงานธุรกิจการเงินหรือแม้แต่ความรักครอบครัว เขาค่อนข้างยึดติดของเก่า เขาเป็นคนยึดติด นะคะยึดติดแล้วก็หวงแหนมาก เขาปล่อยวาง บางครั้งเขาปล่อยวางไม่ได้ มันก็เลยทำให้นิสัยเขาฉุนเฉียวง่ายเขาปล่อยวางไม่ได้ ถ้าเขาปล่อยวางได้ชีวิตของชาวราศีกุมจะมีความสุขมาก ชีวิตที่ชาวราศีอื่นๆจะอิจฉาคุณมาก นะคะชาวราศีกุม เขายึดติดเขาหวงแหนเขา เหมือนเขาไม่พอใจ ในในบางสิ่งบางอย่างที่เขามีอยู่แต่ทั้งที่เขารู้หารู้หรือไม่ว่า ชีวิตเขาอะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่าคนอื่นเยอะๆ คนอื่นที่เขาเขาแย่กว่าคุณมีเยอะมากกว่าคุณมากแต่คุณรู้สึกกลับไม่พอใจไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี นะคะชาวราศีกุม ถ้าคุณปล่อยวางเรื่องการยึดติดต่างๆได้ ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่ง โอกาสร่ำรวยก็มาก นะคะ คุณต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นปมในใจหรืออะไรก็ตามที่คุณยึดติดอยู่ไม่ว่าเรื่องงานธุรกิจการเงิน หรือแม้แต่ความรัก คุณต้องปล่อยวางให้ได้ก่อนนะคะ ชาวราศีกุม คุณมีปมบางอย่างในใจหรือเปล่า ก็เลยทำให้พฤติกรรมคุณไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน แต่คุณถ้าคุณไม่บอกไม่แสดงออกไม่บอกให้เขารู้ เขาก็ยากที่จะปรับ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนรอบข้าง หมายถึงคนรอบข้างนะ เขายากที่เขาจะเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ไปซ่อมแซมให้คุณได้ แต่ถ้าคุณกล้าพูดกล้าบอก กล้าเปิดเผยออกมา คนรอบข้างเขาพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมบำรุง ทนุถนอม ช่วยรักษาเยียวยาจิตใจของคุณให้ดีขึ้นแน่นอน คุณกล้าที่จะบอกคนอื่นไหม คุณมีปมอะไรอยู่ในใจ คุณกล้าที่จะบอกคนอื่นไหมคะ ชาวราศีกุม <laughs> คุณมีปมอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่บางครั้งคุณต้องการที่คุณยึดติดหวงหวงแหนนะคะ คุณยึดติดมากเกินไป คุณไม่รู้จักปล่อยวาง คุณไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จะทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสุข นะคะ ชาวราศีกุม คุณจะไม่มีความสุข คุณต้องรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวางนะคะ แม้แต่เรื่องงานก็เหมือนกัน งานชาวราศีกุมนะช่วงหนึ่งก็ ถึงคุณไม่ได้ทำงาน แต่คุณก็ไม่ได้ลำบาก ชาวราศีกุมนะช่วงหนึ่งอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะไม่ได้ทำงาน แต่คุณก็ไม่ได้ลำบาก คุณก็ยังมีเงินเก็บ มีเงินใช้อยู่นะคะ ถึงคุณไม่ทำงาน คุณก็ไม่ได้ลำบาก ในช่วงหนึ่งที่ชาวราศีเจอกุมเจอวิกฤตปัญหาอุปสรรคในชีวิต เจอข้อกรรมในชีวิต ช่วงนั้นคุณอาจจะไม่ได้ทำงาน แต่คุณก็ไม่ได้ลำบาก
今から避難訓練を行います。今から。
ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุด คุณต้อง ปล่อยวางปัญหาอุปสรรคในชีวิตต่างๆให้ได้นะคะ ให้ได้ คุณมีปมอะไรอยู่ในใจก็ตาม คุณต้องปล่อยวางให้ได้นะคะ แล้วคุณจงพอใจและก็มีความสุข กับสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ เมื่อคุณพอใจ และคุณปล่อยวางได้นะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงมั่งคั่ง โอกาสที่คุณจะร่ำรวยมากก็มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนามันมีโอกาสจะได้มานะคะ แต่ถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันจะยากที่มันจะเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งยากที่จะเข้ามานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางได้ชีวิตคุณจะมีความสุข นะคะ คุณจะมีความสุข นะชีวิตคุณจะเพียบพร้อมแทบทุกอย่างเลยนะคะถ้าคุณปล่อยวาง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณมีอยู่ไม่รู้นะคะหรือบางคนอาจจะมีปมในใจก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางได้ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มีความสุขทางครอบครัวเรื่องการงานธุรกิจการเงินความรักทุกอย่างมันจะเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณสุขสบายนะคะไม่ต้อง เป็นเดือดเป็นร้อนไม่ต้องกระวนกระวายไม่ต้องฟุ้งซ่านนะคะ ใครก็ตามที่เจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตในเรื่องการงานหรือธุรกิจการเงินคุณอาจจะล้มมาแล้วล้มลุกคลุกคลานมาแล้วก็ตามนะคะไอ้ที่มันแล้วไปให้มันจบไปเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่คุณอย่าไปยึดติดอดีตที่มันสูญเสียไปในอดีตไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะชาวราศีกุมไม่อยากให้คุณไปยึดติดอะไรก็ตามที่คุณเคยสูญเสียไปในอดีตแล้ว คุณอยากเริ่มต้นใหม่คุณก็ควรสานสัมพันธ์สิ่งใหม่ๆนั้นขึ้นมาใหม่ นะคะถ้าคุณสานไม่ได้คุณก็หาอะไรใหม่ๆเข้ามาทำนะคะไม่ว่าจะการงานหรือธุรกิจก็ตาม นะคะ ชาวราศีกุมถึงส่วนมากถึงคุณไม่ทำงานทำธุรกิจคุณก็ยังมีกินมีใช้อาจจะมาจากมรดกตกทอดจาก พ่อแม่หรือเปล่านะคะจากญาติผู้ใหญ่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะโดยส่วนรวมแล้วชาวราศีกุมถือว่าเป็นชาวที่โชคดีทางการเงินการงานธุรกิจมากค่อนข้างมากกว่าคนอื่น นะคะคนอื่นเขาอิจฉาคุณด้วยซ้ำแต่บางครั้งคุณทำตัวคุณเองก็เลยทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะดังนั้นคุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างตัวเองที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ค่อยเหมือนชาวบงชาวบ้านเขาคุณต้องค่อยปรับเปลี่ยน ตัดออกไม่ได้ทิ้งไม่ได้วางไม่ได้ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีๆขึ้นนะคะอ่ะต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ชาวราศีกุมนะคะบางคนอาจจะเจอมรสุมเรื่องความรักมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ครอบครัวแตกแยกนะคะแตกแยกเลิกลาหย่าร้างนะคะแต่ก็มีแต่คุณยังรู้สึกหวงแหน หวงแหนคนรักเก่าคนเก่า อยู่หรือเปล่าคุณอาจจะหวงแหนคุณอาจจะคิดถึงคนเก่าอยู่คุณอยากขอโอกาสเขามาเริ่มต้นใหม่อยู่หรือเปล่าในเรื่องความรัก นะคะชาวราศีกุมถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้น คุณมีโอกาสที่คนเก่าเขาอาจจะหวนกลับมาหาคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้ดีขึ้น ที่เขาไปเพราะเขาทนพฤติกรรมของคุณไม่ไหว นะคะ อันนี้ก็ต้องบอกตรงคุณต้องปรับเปลี่ยนใหม่ นะคะคุณมีคนเรามีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัว ไม่มีใครดีพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คุณควรจะเพลาลงบ้าง บางเรื่องบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง คุณ เจ้ากี้เจ้าการหรือจุกจิกกับคนรักของคุณมากเกินไป คุณบงการเขามากเกินไป คุณบังคับเขาห้ามทำแต่คุณทำได้ มันก็ไม่แฟร์ นะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณไปบังคับเขาว่าเขาต้องอย่างงู้นอย่างนี้ เขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้ตามอกเอาอกเอาใจคุณนะคะ ดูแล take care entertain คุณ คุณต้องนึกถึงเขาบ้าง นึกถึงใจเขาใจเราบ้าง การที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอ่ะ มันไม่ได้ง่าย บางครั้งชาวราศีกุมคุณเป็นเสาหลักในครอบครัว ด้วยนะ คุณเป็นเสาหลัก นะคะ คุณเป็นคนรายได้ทุกอย่างรายจ่ายทุกอย่างคุณเป็นคนรับผิดชอบหมด นะคะ แล้วคุณจะให้เขาเอาอกเอาใจตามใจคุณทุกเรื่อง มันก็เป็นไปไม่ได้ นะคะ การใช้ชีวิตคู่ คุณจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลไม่ได้ นะคะ คุณต้อง ทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าทำให้เขาเห็นน่ะ ด้วยว่าคุณก็รักเขา take care เขา entertain เขาดูแลเขาเหมือนกันนะคะ คุณอย่าให้เขาเป็นฝ่ายให้คุณอย่างเดียว คุณต้องเป็นฝ่ายให้บ้าง แต่บางคนชาวราศีกุมอาจจะติดตรงที่ว่า โอ้ฉัน ฉันให้เขาเยอะนะเรื่องการเงินอะไรเงี้ย ฉันให้ คุณไม่ได้ให้เงินเขาใช้หรอก แต่เวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน คุณก็เป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง คุณก็จ่ายทุกอย่าง แต่คุณไม่ได้เอาเงินให้เขาไปใช้ส่วนตัว เพราะว่าการที่คุณไม่ให้ก็เหมือนกับว่าคุณชอบให้เขาทำอันเนี้ย คุณก็บังคับให้เขาทำอย่างเงี้ย คุณชอบให้เขากินอันเนี้ย คุณก็ให้เขากินอันเนี้ย คุณชอบให้เขา อยากซื้อเสื้อผ้าตัวเนี้ย บางครั้งเขาไม่ได้ชอบหรอก แต่เขาไม่มีทางเลือก เพราะว่าอะไรเขาไม่ได้มีเงินอะไรประมาณเนี้ย คู่ชีวิตของคุณ ปัญหาเล็กๆน้อยๆคุณควรใส่ใจ นะคะ การช่วยเหลือการนิดๆหน่อยๆ มันก็เป็นน้ำใจ เล็กๆน้อยๆที่แสดงออก ที่จะทำให้คนรักของคุณเขาอยู่กับคุณนานมากขึ้น บางครั้งชาวราศีกุมคุณต้องผ่านบทเรียนเรื่องความรักมาก่อน คุณถึงจะเห็นคุณค่าของมันนะคะ บางครั้งชาวราศีกุมต้องผ่านบทเรียนเรื่องความรักมาก่อน คุณถึงจะเห็นคุณค่า และก็เห็นความสำคัญในสิ่งนั้นนะคะ อ่ะ โอเค แต่ เมื่อคุณเข้าใจ และเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นๆแล้ว คุณจะได้มาซึ่งความ อบอุ่น นะคะ ทางครอบครัวคุณจะมีความสุข บางคนอาจจะถึงขั้นกับช่วงบั้นปลายช่วงปลายของชีวิตแล้วก็ได้ถึงจะได้พบเจอความรักที่ใช่ นะคะ บางคนอาจจะถึงช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วอายุค่อนข้างมากแล้ว ถึงรู้ว่าบุคคลนี้สำคัญและก็มีคุณค่ากับชีวิตเรา เราควรที่จะรักษาเขาไว้ทนุถนอมน้ำใจเขาไว้ ชีวิตคู่ไม่ได้เรื่องง่าย ไม่ใช่ง่าย แต่ถ้าเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันมีน้ำใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ มันจะอยู่ได้ด้วยความสุขนะคะ มันจะมีความสุข นะคะ ครอบครัวคุณก็จะมีความสุข คุณจะอบอุ่น นะคะ พูดง่ายๆ ชาวราศีกุม <laughs> คุณต้อง ผ่าน ต้องเจอบทเรียนมาก่อน คุณถึงจะเข้าใจนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ